ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่น กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า สนิทสิทธิ์ใจนะ เปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับ Zanis นะครับ อดีตพ่อหนุ่มยี่สิบ stack นะครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากยี่สิบเป็นหกแล้วนะครับ โอเค สนิท patch นี้ก็ค่อนข้างโหดนะครับ สามารถจับเข้าป่าได้ สามารถจับมา offlane ได้แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ <laughs> อาจจะลองเอาไป support แต่ว่าผมยังไม่เคยลองเอาไป support นะครับ อันนี้เราก็มากับซานิสใน skin ร่างทองนะครับ ร่างมังกรทองนะครับ แค่ skin เราก็โหดแล้วจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะมีประเด็นนะ เดี๋ยวขอ ร่วมวงกับเพื่อนเลยนะครับ ยังไงจังหวะนี้ ulti ปัก โอเคฟลอเรนติโนเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะไป last shot ใช่ไหม โอเคจังหวะนี้จะเอา วิซอดากันนะครับยังไง มูหลาดมาป่วนนะจังหวะนี้ไม่ได้นะครับ ได้ไหม ได้ไหม อืมพี่แก๊กมาป่วนนะแต่เราก็โอเค last มาได้นะครับ เกือบเสีย dark เกือบเสียอวิซอดากอนนะครับ โอเคฟาร์มไปยังไม่มีประเด็นนะตอนนี้ รู้สึกเหมือน ล่างจะโดนนะแต่เราไม่มี mana นะเดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่าฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะครับ ulti ไม่มีนะแต่เรา ติ๊กบอกเพื่อนโอเคจังหวะนี้เห็นหัวเขียวอยู่ในพุ่มตีตีตี ยังไงพี่เขียวพี่หัวเขียว หัวแดงหัวส้มยังไงโอเค เก็บหัวเขียวมาได้นะครับ มา ต่อไปก็ เอาใครดี แบนไม่กลับนะจังหวะนี้ ถ้าคลิปเข้าป้อมเดี๋ยวเราจะเอาเลยนะครับจังหวะนี้คลิปเข้าป้อมเรียบร้อยกด ulti ใส่พี่แวนแล้วก็ตีตีเก็บพี่แวนได้แต่โดนดึง โดนดูดจังหวะนี้ตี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 เอาไหมหัวเขียวมาจังหวะนี้ขอหลบ รอดไหมโอเครอดช้างกดเกาะให้นะครับเมื่อกี้ ยังไงต่อ เกมนี้รู้สึกว่าจะมันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ยังไงจังหวะนี้ยังไม่มีประเด็นแล้วก็ฟาร์มกันไปต่อนะครับ ลืมบอกนะซานิก็เป็นตัวหนึ่งที่ ทุก skill จะสามารถล้าง ซี ซี ได้แล้วนะครับ เหมือนจะ ปรับใหม่จากเก็บ stack กลายเป็น แต่ว่า skill รี cool นานได้รี cooldown นานขึ้นนะครับ ยังไงดักดักเงาโอเคจังหวะนี้ ulti แล้วก็ตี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 เก็บมูลาดมาได้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าเจอกับมูลาดเราต้องพยายาม มาช่วยเลน dark เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามูลาดจะเป็นตัวหนึ่งที่โคตรป่วนโคตรปั่น อ่าเขาเรียกอะไรตำแหน่ง offlane ฝั่งเรามากนะครับ เป็นตัวที่ฟึบฟับนะครับ <laughs> โอเคฟาร์มไปก่อนแมงมุม ตีเหมือนบนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปช่วยนะครับโอเคจังหวะนี้ ยังไง เอาพี่แวนก่อนเลยแล้วกัน พี่แวนตี เก็บพี่แวนมาได้แล้วก็ ต่อด้วย ต่อด้วยพี่แก๊กโอเค เก็บพี่แก๊กมาได้เป็น double kill ของซานิส แต่รู้สึกเหมือน อืมบัตเตอร์ไฟจะมาแต่เราก็ รอดนะครับ ถ้าเรามี ulti เราน่าจะสวนบัตเตอร์ไฟได้นะครับ แต่ไม่มีเราอย่าเสี่ยงนะครับ โอเคจังหวะนี้ขอเลือดแล้วก็ขอป้อมสักหนึ่งป้อมนะครับ โอเคได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อย ตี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 โอเคขโมยแล้วก็พี่แวนอือหือ ulti ไม่โดนนะครับ โอเค ตรงใจยิงไม่โดนหรือเปล่านะ โอเคจังหวะนี้เหมือน เลนล่างจะโดน มูลาดกดนะครับแต่ไม่ไม่เป็นไรนะเรา มังกรเล็กให้เพื่อนก่อน โอเคได้มังกรเล็ก อันนี้ก็ยังไม่มีประเด็นนะครับฟาร์มไปก่อนนะครับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่แปดต่อสองนะครับสกอร์ ส่วนตัวอยู่ที่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ kill ห้าตายศูนย์แล้วก็ assist หนึ่งอืมพี่บัสจังหวะนี้ยังไง หลบ skill หลบทุกอย่างโอเค รอด ฟาร์มไปฟาร์มไป โอเค buff แดงต่อนะครับ ตีโอเค บอกเลยว่า skin ร่างทองนี่โคตรโหดจังหวะนี้หนึ่งสองแล้วก็มูราดไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว หาไม่เจอ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มูราดฟึบฟับนะเมื่อกี้หามูราดไม่เจอนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จิบเข้าป้อมยังโอเคเราน่าจะได้ป้อม ล่างอีกหนึ่งป้อมนะครับ โอเคเรียบร้อย เจอป่าศัตรูก็เอาให้หมดนะครับไม่ต้องเหลือไว้ ตีตีตีไม่ต้องเหลือนะครับจังหวะนี้เอาให้ทุกตัวนะครับยังไงมูราด มูราดมีอันตินะเราต้องกด นี่ มา ศัตรูมีสี่ตัวหรือเปล่ากดอันติใส่พี่โดนพี่แก๊กแต่ว่า เอาพี่แวน โอเคโดนพี่แวนเก็บไป <laughs> ที่โดนหัวเขียวยิงนะครับก็เลยตายไปนะครับ ยังไง ไฟเมื่อกี้เราเสียเปรียบนะครับ สำหรับคน สำหรับสุดหล่อสุดสวยท่านใดที่แบบชอบสไตล์บู๊มันๆแบบนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ <laughs> เพื่อที่จะไม่ได้พลาดก็ สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปชมคลิปต่อๆไปนะครับโอเคไปกันต่อ อาจจะเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่ ทำนะครับก็ยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งพูดไม่ชัดยังไงก็ต้อง ขออภัยด้วยเจอพี่ บัตพี่บัตโอเคเจอพี่บัตเจอพี่แวนอีกหนึ่งทีอื้อกระเด็นกระดอนยังไงพี่ ยังไงพี่แวนโอเคเกือบตาย เกือบสู้พี่แวนไม่ได้นะครับ ต้องหลบจังหวะนี้มูลาดมาโอเคฟ้ายังอยู่ ขอเบาฟ้าก่อนนะครับโอเค ขอเคลียร์เลนแป๊บหนึ่งนะครับผม ตีอือหือมูลาดสับไปสับเงานะเมื่อกี้ มูลาดอยู่ในพุ่มนะครับเราอาจจะไม่ไม่ทันนะครับ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่คือ บอกเลยว่าโคตรรำคาญ โอเค ยามศึกเรารบยามสงบเราก็ฟาร์มป่าศัตรูนะครับ ตีตีตีโอเคเจอพี่แวนจังหวะนี้ยังไง แวนกล้าไหม ไม่มีอันตินะครับแต่ยืนท้าทายพี่แวนนะครับจังหวะนี้ ตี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 พี่แวนอือหือ ครับป้อมได้ไหมเนี่ย มีใครจะเป็นผู้โชคดีโอเค ไม่ได้นะเมื่อกี้มูลาดกด เอ่อ skill สองทันนะครับ พี่บัต เจอบัตนะครับไหนบัตอยู่ไหน แกกดึงขู่โอเค ตอนนี้สกอร์อยู่ก็อยู่ที่สิบสามต่อสิบนะครับสกอร์ส่วนตัวก็อยู่ที่แปด ตายหนึ่ง assist สองนะครับโอเคจังหวะนี้ขอ Dark Slayer ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มตังค์ให้ กับทั้งทีมนะครับโอเคไม่มีใครมาช่วยอ่ะโอเคละงั้นเราตีคนเดียวนะครับ เหมือนบัตจะมาจังหวะนี้ยังไงพี่บัตมานี่มานี่ดิ ulti มาแล้วนะอือหือเจอหัวเขียวจังหวะนี้ ulti ใส่หัวเขียวโดนพี่แก๊กดึง เอาพี่แก๊กเลยแล้วกันโอเคแล้วก็มาต่อที่ พี่หัวเขียวแล้วก็ สุดท้ายเป็นแวนใช่ไหมโอเค เมื่อกี้ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็เปิดสวยนะครับเมื่อกี้ เพื่อนก็มาเติมทันนะครับ โอเค มายังไงพี่แวน พี่แวนไม่กล้าเข้าจังหวะนี้ขออันติแล้วก็ตีโอเคหายไปกับตา เอื้อป้อมตีจังหวะสุดท้ายอื้อหือเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ยืนมอบเลยนะครับเมื่อกี้อือพี่ฟอเรนเข้าแทงป้อม โอเคพี่ช้าง เราเข้าไม่ได้นะครับยืนดูเพื่อนตีอย่างเดียวนะจังหวะนี้ จะกลับก็ไม่กล้ากลับนะ โอเคจังหวะนี้ คิดว่าน่าจะจบได้นะครับจังหวะนี้โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับใครที่ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับถ้าไม่อยากจะพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งไว้ ด้วยและกันนะครับยังไงก็สำหรับใครที่ชอบก็ ฝากด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นด้วยก็สามารถแอดเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทุกวันห้าโมงเย็นนะบางทีไม่ได้ stream แต่ก็อัดคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาแบกมาเล่นมาลงคลิปแบบนี้ก็สามารถ แอดเพื่อนแล้วก็ทักมาบอกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะสวัสดี ครับ บ๊ายบายไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม จุ๊บจุ๊บ <laughs>
And how careless we could be.